สิเดินทางขึ้นท่าเรือครับผมท่าเรือสีทานแม่นบ่ครับ
ซีทาน
ครับท่าเรือ
ซีทานเฟอร์รี่
ครับกำลังสิเดินทางไปอ่าวมะนาวครับผม
เรารออีก2 ชั่วโมง
นะครับ
ตรงนี้เราต้องซื้อตั๋วตรงนี้ใช่ไหมพอไปขึ้นตรงนู้นเนาะน้องยุรีกับมาเกาะสมุยครั้งแรกใช่ไหมลูก
นะครับ
ครั้งแรกได้ไปทะเลหมู่อื่นบ่
เคยไปบางเทือน
พัทยา
และคุณระยอง
อ๋อ ก็สวยเหมือนกันนี่แหละเนาะ ตอนนี้น้ำลงนะมุเจ้านี่ถือว่าน้ำลงนี่นี่ แล้วผู้ใดนั่งยัน
ลีโอ
ลิโอลงไปหาเหรียญน้ำมูแม่ว่านั่งเครื่องหอย โอเค ครั้งแรกที่มาสมุยสนุกไหมลูก
สนุกครับผม
มวนเมื่อย
นะครับ
ทะเลสวยมาก ทะเลนี่สีป่าด้วยมุเจ้าสวย โอเค
สมุย
น้ำสวยมาก
สามคำเกาะสมุย
โคตรสนุก
เอ็นขอสามคำสำหรับเกาะสมุย
ไม่อยากกลับ
โอเคชอปเปอร์ขอสามคำสำหรับสมุย
มันม่วนจอย
พี่อุ้ย พี่อุ้ย ขอสามคำให้กับสมุยค่ะ
ใหญ่ยาวมากตาน้ำตาลขอสามคำสำหรับสมุยหน่อย
happy มากค่ะ
ครับเป็นไงบ้างมาสมุยขอสามคำ
Get fresh air
เลิศมาอยู่มาอยู่ขอสามคำสำหรับสมุยเนี่ย
อยากมาอีก
โอเค
มันสามคำป่ะนี่
ดีครับ ขอสามคำสำหรับสมุยหน่อย
สวยมากมากครับ
ยาขอสามคำสำหรับสมุย
มีความสุข
มีความสุขสลาน
ครับ
ขอสามคำสำหรับสมุยหน่อย
เสะทุ่มเลย
ทุ่มเล็งโอเคออน
ครับผม
ขอสามคำสำหรับสมุยหน่อย
โคตรโคตรมันครับผมสนุกมาก
พี่ขอสามคำสำหรับสมุยแล้ว
ขายคำเวอร์
โกกิโกกิขอสามคำสำหรับสมุย
ฟินอยู่นะ
เออเลิศลีโอขอสามคำสำหรับเกาะสมุย
ม่วนจอยเลิศ
มีนกขอสามคำสำหรับเกาะสมุย
เมาม่วนมัน
สการโบสขอสามคำสำหรับสมุย
มาอีกแน่
จีแกมจีแกมขอสามคำเกาะสมุย
ทะเลสวย
ทะเลสวยแม่คิงแม่คิงขอสามคำสำหรับสมุยหน่อย
สมุยเสี่ยวเป๊ะ
<laughs> มุยเซียวปีเหรอเลิศมีโอกาสจะกลับมาอีกไหม
มีโอกาสจะต้องมาค่ะแต่ว่าเร็วๆนี้คือทริปของโตเกียวเนี่ยมีแบบว่าต่างประเทศ
อุ้ย
รอชม
แรงมากเออเลิศพี่บีขอสามคำสำหรับสมุย
สามคำ ใหญ่ จังเลย
มีคนตอบอีก
เหรอ
โอเคค่ะ
อะไร ตอนนี้ก็ขึ้นเรือแล้วนะฮะ
ขึ้นเรือแล้วค่ะ
เราจะเดินทาง
อ่าวมะนาวครับผม
คนนี้หรือเปล่าคะที่ว่าพี่ก้องกำลังมีลูกด้วย
จริงๆเพิ่งท้องได้2 เดือนเองแต่ว่ามันยังไม่ได้ออกมา
อะไร
แล้วก็คนปัจจุบันล่าสุด
อันนี้คือคนที่ท้องคนที่3แต่ว่านี่คือคนปัจจุบันนะคะ
น้องเขายังไม่อยากเปิดตัว
คือมีแต่ผู้อาสาเสร็จแล้วเนาะ
กลับไปดูย้อนดูคลิปตั้งแต่วันแรกนะคะเดือนมีนา
พูด
บอกไปที่พ่อเห็นเห็นกัน
ครับผมเรากำลังเดินทางไปอ่าวบักนาวแล้วครับผม
อย่าบอกอะไรอยากหัวภาษาไทย
กำลังจะพูดไทยนะฮะ เพราะว่ามัน
เกิดมาจนเครื่องชีวิตเลย
คิดว่าเครื่องยังว่าในเครื่องอยู่ตา
เป็นไงบ้างเดี๋ยวไปฟังคำรีวิวกันเลยนะคะ รีวิวสมุยหน่อยค่ะ
เสียวสุด
รีวิวสมุยหน่อยจ้า
ดีมากค่ะนอนทั้งวัน
รีวิวสมุยหน่อยกิกี้
โอ้ชอบมากเลย
ชอบอะไร
ชอบมากเลยตอนนี้ยังไม่ได้
ยังไม่ฟื้นเลย รีวิวสมุยหน่อยค่ะ
กลับมาอีกแน่นอนค่ะเพราะว่าสมุยคือ Amazing มาก
Amazing ยังไง
ใหญ่ยาวเลิศ
โอ้ รีวิวสมุยหน่อยเร็วเมื่อคืนได้ข่าวว่าวื้อวืนกว่าเพื่อนเลยนี่
ช่ำช่ำช่ำสัดสัดสัดเลย
มาอีกไหม
ต้องมีรอบ2รอบ3รอบ4รอบ5มา
เลิศรีวิวสมุยหน่อยค่ะกิกี้
สมุยเหรอคะก็ใหญ่มากค่ะ
อะไรใหญ่
ภูเขา
อ๋อนึกว่าทะเล
เรือแล้วนะครับผม
เรือ
อะไร ตอนนี้ก็ขึ้นเรือแล้วนะฮะ
ขึ้นเรือแล้วค่ะ
เราจะเดินทาง
อ่าวมะนาวครับผม
คนนี้หรือเปล่าคะที่ว่าพี่ก้องกำลังมีลูกด้วย
จริงๆเพิ่งท้องได้2 เดือนเองแต่ว่ามันยังไม่ได้ออกมา
อะไร
แล้วก็คนปัจจุบันล่าสุด
อันนี้คือคนที่ท้องคนที่3แต่ว่านี่คือคนปัจจุบันนะคะ
น้องเขายังไม่อยากเปิดตัว
คือมีแต่ผู้อาสาเสร็จแล้วเนาะ
กลับไปดูย้อนดูคลิปตั้งแต่วันแรกนะคะเดือนมีนา
พูด
บอกไปที่พ่อเห็นเห็นกัน
รอบเรืออยู่นะครับเดี๋ยวรอบ5:30กับพี่ก้อง แมนครับ
4:30มันบอก
5:30
4:30
5:30แมนครับเขากำลังสิหาซื้อของฝากก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับมื้อนี้เขามาภาคใต้ทั้งที่เดียวสิ บอกเป็นภาษาภาคใต้
แมน
แมน
สมุย
แมนภาษาภาคใต้เดี๋ยว
ของฝากตอนสมุยไป
แมนครับ
ฝากข้างกันพี่น้องข้างกันขอนแก่น
แมนครับไป
ขนมยัง
แหล่งพืชวันนี้
แหล่งได้มั้
ปวดใต้
มีรถได้แน่นี่
มีดั้งเดิม แล้วก็เนี้ยดั้งเดิม
กระแม่
ใบเตยวันนี้ใบเตย
ใบเตย
ใบเตยนี่เนาะ เอาไปเอาสองอันนี้เนาะเอาสองเท่าไรเท่าไร
เท่าไร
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 เท่าไร พอได้ไหมพอได้ไหมเนาะ
เท่าไร
เท่าไรเท่าไร
เท่าไร
ยังไม่ได้
ไอหมอนี่มันรู้เรื่องนี้
เท่าไร เท่าไรเท่าไรเหรอ
เท่าไร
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 โอ้ยเขาบอกดอกเขาไม่บอกอย่าง
มันจะแบบเสียงมันจะต่ำกว่าเสียงอีสานนิดนึง
ชอบ
คล้ายๆโคราช
คล้ายๆกัน
คล้ายๆโคราช
แต่ว่าโคราชจะเขาจะเสียงสูงเขาจะเสียงต่ำ
ผมเคยอยู่แต่โคราชครับ
ชอบสำเนียงปากใต้ฟังแล้วแบบ มันเป็นสำเนียงที่ แม่
เป็นตะแพง
ใช่สำเนียงภาคใต้แบบเป็นภาษาที่เฮาบ่ค่อยได้มาสัมผัสเพราะว่าเฮาอยู่อีสานนั่นบ่ล่ะแล้วแบบพอเรามาฟังแบบภาษาแบบ FC แบบชาวภาคใต้พูดแล้วมันน่าฟังมันเพราะดี
ใช่ มันจะแบบเสียงมันจะแบบ
ใช่แหล่งพื้นผันนี้
ไรไร
ไหนหัว
ใส่ลิ้นมันต้องใส่ลิ้นเนี่ยคนผมมาคนภาคใต้ว่าใส่ลิ้นนี่แหละ ผมมาคนภาคใต้เขาใส่ลิ้นเก่งนี่
ผีบ้าอะไรนี่
นี่รีรีไรไรไรคนแล้ว
ผีบ้าอะไรนี่
โอ้ย เท่าไรนี่เท่าไร
ข้างหลังต้องหัวขวัญแล้ว
200
200เอานี่อีกหนึ่งอันแต่ว่าจ่าย200พี่แกโดดให้ เอาข่อยบอกว่าสาย
200เนาะ
อีน้องเป็นสาวเหนือเจ้า โอ้แถมพร้อม
แถมพร้อมบ่นี่
ขอบคุณเราเป็นภาษาภาคใต้ไหม
ใจหลายเด้อ
โอ้ยเป็นภาษาได้เนี่ยขอบใจหลายเด้อไปทางไทยเลยอยู่ต้นนั้น
มันมาจากไหนสนะ
ขอบคุณ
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 เอาภาษาไทยดีกว่า ยากมันลองยากใช่ไหม
เอากับ FC ภาคใต้กับเราภาษาภาคใต้เขาเจ้าตัวเนาะ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเอาภาษาผมเนี่ยแหละขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ครับ ไป
เอาให้สั้นนี่แหละครับผม
เอา
แค่นั้นก็ฝากกดติดตามติดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เสร็จสิ้นทริปสมุยเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังจากไปทำการแสดงอยู่บ่อผุดสมุย สุราษฎร์ธานีเรียบร้อยกับผ้า ศิลปินชาวค่ายนะคะเป็น live streaming แบบพิเศษพิเศษ อยู่เกาะสมุยเพื่อเป็นการ relax เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจไปในตัวค่ะพี่น้อง ทุกคนสนุกม่วนจอย แฮปปี้เอนดิ้งค่ะพี่น้อง มีความสุขทุกๆ คนนะคะ วันนี้เดินทางจากสมุยมายังประจวบคีรีขันธ์ พักค้างคืนที่อ่าวมะนาว เป็นเวลา 1 คืนค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นก็สิมีคอนเสิร์ตอยู่แถวกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งคอนเสิร์ตค่ะพี่น้อง ค่อยสิได้กลับบ้านกันค่ะพี่น้อง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ มีโชคมีชัยกันทุกๆ คนนะคะ